สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสถานการณ์ของ set นะครับ ตอนนี้เขียวอือเลยนะครับ set บวกอยู่ สิบห้าจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง จุด
เปิดแอปขึ้นมาดูจอที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
หกหนึ่ง จุดนะครับ sideway up ขึ้นมาอย่างชัดเจน นะครับส่วนตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็บวกแรงตามขึ้นมานะครับ บวกอยู่ สองจุดสามสอง จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบหกจุดหกสี่ จุดนะครับ ราคาอื่นก็ค่อยๆ sideway ขึ้นมา แต่ความสำคัญคือวันนี้เราจะเข้าไปดูนะครับว่า Top Impact Gainer นะครับ มีตัวใดบ้างนะครับ และก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ ตามจังหวะอย่างไรนะครับ โดยตอนนี้นะครับ เดลต้า เดลต้าบวกไป สี่ บาท บวกขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ ราคานะครับขึ้นมา สี่ บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ สองร้อยหก บาทนะครับ โดยนะครับถ้า ดูจังหวะของการทำกำไรนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด เท่านะครับ แล้วก็มี ยิว ที่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสี่หก สตางค์นะครับ ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเดลต้านะครับ ที่ต้องอดทนทนถือนะครับ ตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้น จะต้องอาถือขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เดลต้าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มนะครับ ราคาเดิมทีนั้นเขาเป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับเขาลงมานะครับ แล้วก็ชนตรงนี้เกิด Bollinger Band นะครับ บวก Linear Regression สิ่งที่เขาทำคือเขาจะผลักราคาขึ้นตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคามาถึงตรงนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป และเป็นจังหวะให้เรา ทำกำไรนะครับ เข้าเก็งกำไรได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดเดลต้าอยู่ที่ สองร้อยหก บาท แต่มันจะไม่หยุดแค่นี้นะครับ มันจะทำกำไรไปที่ สองร้อย สี่สิบห้า บาทนะครับ ท่านเชื่อไหมครับ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านต้องลองดูนะครับ จับตาดูเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่เสียตังค์ แต่ท่านจะเสียเวลานะครับ จากตรงนี้ไป สาม วีคนะครับ จากนี้ไป สาม วีคท่านจะเสียเวลาเปล่าๆ โดยที่รู้แล้วว่าราคามันจะขึ้น แต่ท่านไม่ได้ทำกำไรอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าท่านรู้ตรงนี้ ท่านแค่เก็งกำไรตามจังหวะขาขึ้นของเขา แล้วก็ราคาก็จะได้กำไรตามนะครับ นี่คือสัญญาณของการ Technical Rebound นะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ไปจนกระทั่งชน ไปอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทในที่สุดนะครับ นี่ท่านเชื่อหรือเปล่าท่านต้องลองพิจารณาดูตอนนี้ราคาเริ่มต้น สองร้อยหก บาทนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะไปได้ก็ต่อเมื่อ set ต้องบวกนะครับที่มันจะเกิดขึ้นคือ set จะต้องบวก ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคาต่างๆต้องคอยตามกันไป เพราะนั้นเมื่อถ้า set บวกขึ้นไปราคาจะไปที่ สองร้อย สี่สิบแปด บาทให้สี่สิบห้า บาทแน่นอนนะครับสำหรับตัวเดลต้านะครับจะทำกำไรขนาดนี้ได้หรือเปล่า ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับอันนี้ แอดมินก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับจากประสบการณ์ของแอดมินเพราะว่าพอหลังจากที่เราดูนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็จะ sideway ขึ้นไปชนเส้น ห้าสิบ ในจังหวะถัดๆไปนะครับแม้ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง จุดก็ตามนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ แต่ว่ามีโอกาสชี้ขึ้นไปรอดูต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนั่นเองนะครับ นี่คือหลักการที่แอดมินศึกษามานะครับ ถัดมาตัวที่สองนั่นคือปตท.นะครับปตท.วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็เนื่องจากว่า set บวกนั่นเองปตท.ก็เลยบวกขึ้นมาด้วยนะครับปตท.วันนี้บวกไป สามสิบเอ็ดจุดสองห้า บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมานั้นปตท.ก็ติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกคืนขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมาตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด เท่านะครับแล้วมี yield ที่ หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส บวกอยู่ สองจุดสองเก้า สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ บาทนะครับนี่คือปตท.นะครับไปดูจังหวะกราฟของปตท.คือเป็นจังหวะเก็งกำไรนะครับพุ่งขึ้นไป ตอนนี้ขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยแล้วนะครับราคากำลังยืนขาขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับจะเห็นว่า ทางแอดมินเคยเล่าให้ท่านฟังว่าถ้าเกิดท่านช้อนซื้อตั้งแต่ตอนนี้นะครับคือราคาก่อนหน้าที่สามสิบบาทราคาจะค่อยๆ sideway ไปที่สามสิบเอ็ดบาท แล้วนะครับราคาจะค่อยๆ sideway ไปที่สูงสุดที่ราคา สามสิบสอง บาทนะครับ ท่านเชื่อหรือเปล่าถ้า set ขึ้นอย่างนี้นะครับถ้า set ยังคงพุ่งขึ้นนะครับราคาจะ sideway ขึ้นไปได้ เรื่อยๆนะครับเพราะอะไรครับ volume เข้านะครับมี volume เข้า มี volume เข้าที่ หกสิบสี่จุดสองเก้า million ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ จุดนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น จากแนวโน้มและประสบการณ์ของแอดมินก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ท่านจะต้องเชื่อหรือท่านจะต้องรอดูถ้าเกิดท่านไม่เชื่อนะครับ นี่คือจังหวะที่เราจะต้อง พูดตามตรงนะครับว่าถ้า set บวกขึ้นไปนะครับ ถ้า set ยังคงบวกนะครับ แล้วดูจังหวะของ set จะบวกขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ ดู set ก่อนนะครับ ถ้า set บวกขึ้นไป set ก็จะบวกขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ set ก็ยังเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็มีสัญญาณ rebound นะครับ set มีสัญญาณ rebound นะครับ สัญญาณ rebound ก็คือมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีสัญญาณ doji แล้วก็มีแท่งเทียนสีเขียวหนาขึ้นมา แล้วมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ จะไปสูงสุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ก็จะ ก็จะไปที่ ตัว ตัวปตทหรือ พี ที ที ก็จะไปที่ สามสิบสอง บาทในที่สุดนะครับ นี่คือความเชื่อของเรานะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ต่างๆจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้อย่างที่แอดมินแนะนำไว้หรือเปล่า เราจะต้องเล่นตามรอบของราคา set นะครับ set ตอนนี้ก็คือถ้า set จะเป็นจังหวะขาขึ้น ตัวเดลต้าก็จะเป็นจังหวะขาขึ้น ค่อยๆ บวกกันขึ้นไปตามจังหวะของปตทเช่นเดียวกันนะครับ จำตัวนี้ให้ดีนะครับท่านนักลงทุนครับ ถัดมาตัวที่สามนั่นก็คือ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ โดยล่าสุดนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน พี อี อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองเก้า เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลล่าสุดที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์ต่อหุ้น นี่คือ เอ โอ ที นะครับ ไปดูจังหวะของ เอ โอ ที นะครับ จะเก็งกำไรขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ราคามีสัญญาณบวกเพิ่ม แล้วก็จะเป็นสังวะสัญสัญญาณของการ sideway up ขึ้นไปนะครับ ของราคาจะค่อย sideway up ขึ้นไป ไปทำกำไรสูงสุดที่กรอบด้านบนสูงสุดที่ สี่สิบแปด บาทนะครับ ในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านะครับ โดยราคาล่าสุดที่ สี่สิบห้า บาท สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ จะไปที่ สี่สิบแปด บาทนะครับ นั่นก็ รอดูและเก็งกำไรดูแต่แต่นะครับ เขามีจังหวะของการ เอ็กซ์ ดี นะครับ เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใน เอ็กซ์ ดี ราคาจะย่อลงมา เพราะฉะนั้นราคาอาจจะ ลงมาต่ำสุดนะครับ ในจังหวะของวัน เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็รอพิจารณาดูนะครับ แต่โอกาสที่จะราคาไป สี่สิบแปด บาทนั้นก็มีสูงอาจจะไปถึงก่อน หรืออาจจะย่อก่อนก็ลองพิจารณาดูดีๆ ในวันที่จะ เกิดขึ้นในจังหวะนั้นๆนะครับท่านนักลงทุนครับ ล่าสุดนะครับมี volume ออกเป็นสีแดงนะครับ มี volume ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งสอง million เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Sideway up ขึ้นไปยืนเหนือเส้น zero ยืนเหนือเส้น Signal นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่ที่ ยืนยืนอยู่ที่ หกสิบสี่จุดหกสอง จุดนะครับ ถือว่ายังเป็นขาขึ้นเพราะนั้น ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ ระมัดระวังแค่วัน เอ็กซ์ ดี ราคาจะย่อลงมาแค่นั้นเองนะครับของ AOT นะครับ ถัดมาตัวที่ สี่ นะครับ นั่นก็คือ Advance นะครับ Advance วันนี้รุนแรงบวกขึ้นไป สาม บาทนะครับราคาราคามาอยู่ที่ สามร้อยสิบ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมา Advance ก็บวกไป หกเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา Advance ก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าอาทิตย์ล่าสุดนั้นขนาดบวกไป สาม บาทยังคงติดลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ เท่านะครับ มี yield ที่ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์นะครับ มี อี พี เอส บวกอยู่ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ สตางค์ต่อหุ้น คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนี่เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ หกบาทแปดสิบเก้า สตางค์นะครับ ถือว่า มากมายทีเดียวสำหรับ Advance นะครับ ถัดไปไปดูกราฟของ Advance เป็นจังหวะ rebound หรือ turnaround ราคาขึ้นไป พยายามจะยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band และก็จะไปสู่ชนสูงสุดที่กรอบ Linear Regression นะครับ ตอนนี้ราคาของ Advance ล่าสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบ บาท แต่ว่า อีกสอง week ถัดไปนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ สามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ คือพุ่งขึ้นไปอีก สิบ บาทนะครับ ท่านเชื่อหรือเปล่าและจะเก็งกำไรหรือเปล่าก็ เป็นไปตามที่เราได้เล่าให้ท่านฟังในช่วงของหุ้นตัวแรกนะครับ คือถ้าเป็นขาขึ้นราคาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ต้องอดทนทนถือให้ราคา sideway พุ่งขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression ให้ได้ แม้ว่าช่วงนี้มี volume ออกเสียส่วนใหญ่เป็น volume ขายที่ สองจุดสี่เจ็ด million ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยืนต่ำกว่าเส้น Signal แต่ยืนพอดีเส้น Zero แล้วก็ อาร์ เอส ไอ กำลัง sideway up ขึ้นไป ยืนอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด จุดพอดีจุดสามหก เป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้น ตัวนี้เชื่อจังหวะ อาร์ เอส ไอ ให้ได้นะครับ ราคาจะค่อย sideway ขึ้นไป และทำกำไรไปที่ สามร้อยยี่สิบ บาท หรือ ยี่สิบสอง บาทในอนาคตนะครับ แต่เซ็ตจะต้องพุ่งขึ้นตามด้วยนะครับ ถ้าเซ็ตยังคงพุ่ง sideway ไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ราคาจะไปที่ สามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับ Advance นะครับ ต้องเล่าให้ท่านฟังก่อน และมีข้อแม้ให้ท่านเข้าใจก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ บอกบวกไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไม่ได้เตือนกันนะครับ อันนี้เราบอกจากหลักความเป็นจริงนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือตัว ซี พี โอ นะครับ อ่า ซี พี อ่า ซี พี เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ เอา ซี พี เอ็กซ์ แล้วกัน ซี พี เอ็กซ์ นะครับนานๆเราเห็นนะครับ ไม่ค่อยได้โผล่ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็โผล่ขึ้นมานะครับ บวกไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ มันอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมา ซี พี เอ็กซ์ ติดลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไปอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะ ซี พี เอ็กซ์ บวกขึ้นมา สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นที่ ศูนย์จุดหกห้า สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด สตางค์นะครับ เป็นจังหวะอะไรครับ ไปดูกราฟของ ซี พี เอ็กซ์ นะครับ ซี พี เอ็กซ์ Sideway up ขึ้นมา ราคากำลังเลือกข้างขาขึ้นนะครับ แล้วก็กำลังจะเป็นจังหวะขาขึ้นโดยจะพยายามยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะ sideway ต่อขึ้นไป ถ้าท่านสามารถอดทนทนถือราคาของ ซี พี เอ็กซ์ จากตอนนี้ที่ราคาแนวรับที่ สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้ ต่อเนื่องต่อไปที่เส้นสองร้อยวัน อันดับแรกก็จะมาทดสอบเส้นสองร้อยวันที่ราคา สิบ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง บาทนะครับ พอมาทดสอบ ยี่สิบเอ็ด เสร็จถ้าทะลุขึ้นไปได้จะไปแนวต้านถัดไปที่เส้นด้านบนสุดของกรอบ Linear Regression ที่ราคา ยี่สิบสาม บาทนะครับ นี่คือแนวโน้มที่ดูแล้วว่าจะได้กำไรถ้าท่านอดทนทนถือต่อไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับมี volume ออกเป็นสีแดงนะครับ volume สีแดงนะครับ มี volume ออกช่วงนี้นะครับที่ หกจุดศูนย์สี่ million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway กลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่ายืนเหนือเส้นสัญญาณแต่ว่าต่ำกว่าเส้น zero นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราทนถือดู อาร์ เอส ไอ ให้ดีนะครับ ราคาของ อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นไปที่ สามสิบเก้า อ่า ยี่สิบเก้า จุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นขึ้นไปให้ราคาพุ่งผ่านพ้นเส้น สามสิบ ขึ้นไป พร้อมกับกำไรค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ซี พี เอ็กซ์ ก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไป แล้วก็ไปที่เป้าหมายสำคัญไปที่แนวต้านสำคัญ เพราะฉะนั้นรอลุ้นต่อไปและอดทนถือต่อไปนะครับ ตัว ซี พี เอ็กซ์ จะพุ่งขึ้นไปได้ตามจังหวะถ้า set ยังคง sideway up กลับขึ้นไปนั่นเอง ท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาตามนี้นะครับ คือเรามีข้อแม้อยู่ว่าถ้ามันไม่พุ่งขึ้นไปเพราะเหตุใดนะครับนักลงทุนต้องจับตาดูให้ดีนะครับ การขึ้นลงของราคานั้น แน่นอนย่อมเป็นไปตามข้อแม้ของเขาและข้อจำกัดของเขา ฝากท่านนักลงทุนกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกันเข้ามา แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการสมัครสมาชิกก็เพียงเดือนละ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ตกลงสัปดาห์ละสิบ กว่าบาทนะครับ โดยนะครับจะได้เห็น playlist ของนักลงทุนนะครับ ก็จะมีให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านนักลงทุน ก็จะสามารถได้รับทราบ หุ้นที่มีโอกาสพุ่งขึ้นไปและทำกำไรให้กับตัวท่านนักลงทุนเองฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่ง เธอที่รวยเธอที่เก่ง Money management คือกุญแจคันล็อกให้วินัยให้จิตใจลง Take profit ตามแผน risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน